สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้มีอยู่สามอย่างค่ะพี่น้อง อย่างแรกที่หนูเฮ็ดให้เบิ่งนี่ค่ะพี่น้อง คือแกงจืดมะระยัดไส้ค่ะ บางอันก็บ่ได้ยัดนะคะพี่น้อง เพราะว่ามันหลายค่ะ จะใส่เบิดทั้งสองหน่วยค่ะ หมูมันเปลืองหมูค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ต้องประหยัดนะคะ แล้วอีกเมนูหนึ่งก็คือ ยำกุนเชียงค่ะพี่น้อง ยำกุนเชียงก็บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่ง เพราะว่ามันเป็นง่ายๆ มากเลยค่ะ คือจั่งซี้ค่ะพี่น้อง บางคนเนาะค่ะ เพื่อนๆ บางคนอาจจะบ่ได้เบิ่งจบคลิป หนูก็อาจจะอธิบายไปเลยค่ะพี่น้องว่า นี่ค่ะ คือน้ำอังจาดค่ะ น้ำอังจาดที่ใส่ยำกุนเชียงค่ะพี่น้อง ก็จะหั่นแตงกวาเนาะค่ะ หั่นกุนเชียงที่ทอดแล้ววางบนแตงกวาค่ะ แล้วเอาน้ำนี้ราดค่ะพี่น้อง อันนี้คือนี่ล่ะ ง่ายๆ หนูก็เลยสิบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่ง แต่ว่าสิให้เบิ่งตอนสำเร็จรูปแล้วเนาะค่ะ เพราะว่าอย่างอื่นบ่มีหยังเลยค่ะ น้ำอังจาดก็จะเป็นน้ำตาล เกลือ แล้วก็น้ำส้มแค่นั้นเองค่ะ มันจะเปรี้ยวๆ หวานๆ เค็มๆ นะคะ ส่วนเมนูที่สามที่หนูสิเฮ็ดให้เบิ่งค่ะพี่น้องก็คือหมูผัดขิงค่ะพี่น้อง หมูผัดขิงหนูนี่ก็เคยเฮ็ดไปแล้วล่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่าโดนเติบแล้วที่หนูบ่ได้เฮ็ดหมูผัดขิงค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นเห็ดหูหนูค่ะ หอมใหญ่ค่ะ หมูสไลด์นะคะ มื้อนี้หนูเลือกหมูสไลด์ค่ะพี่น้อง แล้วก็ขิงอ่อนนี่ค่ะ อ่อนๆ พี่น้อง กินแก้ขับลม หนูละมักมักขิงค่ะพี่น้อง ส่วนหมูนะคะ สำหรับผู้ใดที่บ่มักให้มันเปื่อยเกินไปค่ะพี่น้อง ก็บ่ต้องเอาไปหมักอีหยังนะคะพี่น้อง เอามาผัดจั่งซี้เลย แต่ว่าสำหรับหนูนี่จะเอาหมักน้ำมันหอยกับแป้งมันนิดนึงค่ะ เพื่อให้มันนุ่มขึ้น เพราะว่าแม่ผู้เฒ่าแล้วค่อยสิกินได้เนาะค่ะ ส่วนมะระนะคะพี่น้อง หนูจะอธิบายในต้นคลิปเลย มะระนี่คือก่อนที่หนูจะเอามาต้มมายัดไส้นะคะพี่น้อง หนูจะแช่น้ำเกลือไว้ 1 ชั่วโมงเลยค่ะพี่น้อง สำหรับผู้ที่บ่มักขมเลยนะคะ แต่ว่าจั่งใดจั่งใดขึ้นชื่อว่ามะระ สิเฮ็ดจั่งใดก็ขมคือเก่าค่ะ แต่สิขมมากขมน้อยอยู่ที่กรรมวิธีของเฮานะคะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ แช่น้ำเกลือไว้ชั่วโมงหนึ่งแล้วเอามาต้มออกสองน้ำค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ สิแซ่บก็สิบ่ขมแฮงเนาะค่ะพี่น้อง อย่างอื่นก็บ่มีหยัง ก็ทุบกระเทียม รากผักชี แล้วก็พริกไทยลงไปค่ะ แค่นั้นล่ะค่ะพี่น้อง ส่วนอื่นๆ นั่นก็บ่มีหยังค่ะ ก็ปรุงรสด้วยผงปรุงรสนะคะ ฟ้าไทยคือเก่าค่ะพี่น้อง เอาละเนาะค่ะพี่น้อง หนูขอต้มมะระไปเรื่อยๆ ค่ะ เดี๋ยวหนูสิพามาผัดขิงให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง เอาละค่ะพี่น้อง หนูสิพามาต่อด้วยหมูผัดขิงค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นหนูจะผัดกระเทียมก่อน ผัดกระเทียมให้เหลืองหอมก่อนค่ะพี่น้อง พอกระเทียมเริ่มเหลืองค่ะพี่น้อง หนูก็จะใส่เห็ดลงไปกับหอมใหญ่ พี่น้องสิแปลกใจว่าเป็นหยังหนูบ่ใส่หมูลงไปเลยนะคะพี่น้อง เพราะว่ากว่าหนูสิผัดพวกนี้สุก เพราะว่าที่บ้านนี่เพิ่นกินแบบว่านุ่มเลยค่ะพี่น้อง ถ้าผัดก่อนนะคะ หมูก็จะแข็งกระด้างค่ะ หนูก็เลยเลือกที่จะผัดหมูทีหลัง ผัดหอมใหญ่กับเห็ดหูหนูก่อนค่ะพี่น้อง เพราะว่าหอมใหญ่นะคะพี่น้อง มันจะมีกลิ่นฉุนแล้วก็เหม็นแฮงเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าเฮาเอาบ่สุกอะ มันก็จะออกเหม็นเขียวนิดๆ บางคนเพิ่นก็จะบ่ชอบค่ะ พอหอมใหญ่เริ่มขาวใสค่ะพี่น้อง หนูก็จะเอาหมูใส่ลงไป ที่หนูหมักด้วยแป้งมัน แล้วก็น้ำมันหอย แล้วก็พริกไทยนะคะพี่น้อง สำหรับผู้บ่มักหมูนุ่มแฮงเกินไปก็บ่ต้องหมักก็ได้ เพราะหมูสไลด์มันจะนุ่มอยู่แล้วค่ะ ส่วนวิธีทำของแต่ละคนก็บ่คือกันนะคะพี่น้อง ของหนูนี่ทำสไตล์หนูเลยค่ะ สิบ่มีหลักสูตรคือเก่าค่ะพี่น้อง อยากใส่หยังก็ใส่ ขอให้มันแซ่บค่ะ สิ่งที่หนูจะใส่ต่อไปก็คือเต้าเจี้ยวค่ะ ใส่นิดนึงนะคะพี่น้อง ใส่หลายมันจะมีกลิ่นเหม็นค่ะ เอาละค่ะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวนิดนึง อย่างละนิดละหน่อยค่ะพี่น้อง เพราะว่าเต้าเจี้ยวมีความเค็มอยู่แล้วค่ะ ตามด้วยผงปรุงรสนิดนึงค่ะ ฟ้าไทยใส่ลงไป แล้วก็หนูก็จะหยอดน้ำลงไปหน่อยนึงค่ะ ให้น้ำมีน้ำคลุกคลิกค่ะ นี่นะคะพี่น้อง สังเกตเบิ่งว่าหมูสิบ่ทันได้สุกดีนะคะพี่น้อง สังเกตเบิ่งนะคะ หนูจะเริ่มปรุงเลยค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วดำนิดนึง ซีอิ๊วดำนี่คือทำสีเด้อค่ะพี่น้อง แต่ผู้ใดบ่มักกลิ่นมันก็บ่ต้องใส่เด้อค่ะ เอาตามที่เฮาถนัดเลยค่ะ น้ำตาลนิดนึงค่ะ หยุมหนึ่งค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ หนูก็จะใส่ขิงลงไปเลย ใส่น้ำอีกนิดนึงค่ะ ต้องไม่หนา ขิงนี่ผู้ใดบ่มักสุกแฮงก็บ่ต้องผัดจนนุ่มเละนะคะพี่น้อง เพราะว่ามันก็เหมือนขิงอ่อนทั่วไปนะคะ ที่เฮากินกับไส้กรอกนะคะ แต่ว่าที่นี่จะกินแบบสุกเลยค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ เดี๋ยวชิมรสเบิ่งหน่อยหนึ่งค่ะ ขอใส่ซีอิ๊วนิดนึงค่ะ อันนี้คือปรุงให้เห็นเลยค่ะพี่น้อง บ่แซ่บหรือว่าบ่เข้มข้นก็เติมได้อีกค่ะ บ่มีว่าใส่ลับหลัง <laughs> พี่น้อง นี่ค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ ปิดท้ายด้วยใบหอมค่ะพี่น้อง เด็ดลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะพี่น้อง หมูผัดขิงค่ะ หอมแซ่บแซ่บพี่น้อง กลิ่นหอมหวนๆ นี่แหละค่ะ การเฮ็ดกับข้าวของหนูบ่มีหยังยุ่งยากเนาะค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาแต่งข้าวกินกันเลยจ้า แล้วละจ้าพี่น้อง เมนูมื้อนี้ค่ะ เป็นอาหารไทยง่ายๆ บ้านๆ สไตล์หนูคือเก่าค่ะพี่น้อง อย่างแรกที่หนูให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง คือหมูผัดขิงค่ะ หมูผัดขิงที่หนูเฮ็ดวิธีทำให้เบิ่งก็ง่ายๆ พี่น้อง หนูเฮ็ดกับข้าวนี่บ่มีการยากค่ะ 5 นาทีกินได้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ หมูที่หนูผัดหมักด้วยน้ำมันหอยเนาะค่ะพี่น้อง ซีอิ๊วขาว แล้วก็แป้งมันนิดนึงค่ะ แล้วก็พริกไทยเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เอามาผัดกับเห็ดหูหนูกับหอมใหญ่กับขิงอ่อนๆ แซ่บๆ ค่ะพี่น้อง ใส่เต้าเจี้ยวหน่อยหนึ่งจะมีความหอมนะคะ ส่วนอันนี้คือยำกุนเชียงค่ะพี่น้อง ที่หนูว่าบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งมันง่ายค่ะ ก็บ่มีหยังค่ะพี่น้อง กุนเชียงนี่หนูเอาไปอบด้วยหม้อลมร้อนค่ะพี่น้อง หนูสิบ่ทอดเนาะค่ะ แล้วก็หั่นแตงกวารองข้างล่างค่ะ กุนเชียงวางค่ะ หอมแดงค่ะ พริกชี้ฟ้าค่ะ เขียวแดงโปะเข้าไปค่ะ ผู้ใดมักเผ็ดกับพริกขี้หนูสวนนะคะพี่น้อง ใส่ลงไปเลยค่ะ ส่วนน้ำที่เห็นเป็นน้ำๆ คือน้ำอังจาที่หนูเฮ็ดให้เบิ่งนะคะพี่น้อง ก็คือน้ำตาลทราย น้ำส้ม แล้วก็เกลือค่ะ ใส่น้ำลงไปหน่อยหนึ่งค่ะ เคี่ยวจนเป็นน้ำอังจา สิมีรสเปรี้ยวหวานเค็มค่ะพี่น้อง มาราดกับยำกุนเชียงเนาะค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้ค่ะ นี่เหตุผลที่หนูบ่เฮ็ดให้เบิ่ง เพราะว่ามันบ่มีหยังยากค่ะ ง่ายมากๆ เลยค่ะพี่น้อง ส่วนอันนี้ก็คือแกงจืดมะระยัดไส้ค่ะพี่น้อง ว่าหั้นลืมผักชีค่ะ หั่นไว้ลืมเอามาใส่ ก็เลยเอามาใส่เพียงค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ก็มะระนี่ก็คือบอกให้ฟังตอนต้นคลิปเนาะค่ะพี่น้อง เอาไปแช่น้ำเกลือก่อนค่ะ จักประมาณ 1 ชั่วโมงหรือ 30 นาที สำหรับผู้ใดบ่มักขมก็ 1 ชั่วโมงไปเลยค่ะ ก็เอามาต้มออกสองน้ำค่ะพี่น้อง ก็สิได้แกงจืดมะระยัดไส้ที่มีรสชาติที่ขมลงหน่อยนึง ขมลงนิดนึงค่ะ <laughs> แต่ว่าถ้าเว้าถึงมะระจั่งใดก็มีความขมค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันสิขมมากขมน้อยอยู่ที่การวิธีทำของเฮาเนาะค่ะ เฮ็ดแบบนี้รับรองว่าขมบ่หลายค่ะ ขมนิดเดียวค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แล้วก็ข้าวสวยคือเก่าเนาะค่ะ นี่แหละจ้ะ เมนูอาหารมื้อก็เป็นอาหารไทยง่ายๆ บ้านๆ ค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจที่มีให้กันเสมอค่ะพี่น้อง ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่มาค่ะ มากินข้าวแลงด้วยกันค่ะ แซ่บๆ จ้า